สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้รายการ Bird Eye View ขอนำคุณผู้ชมมาที่สนามกีฬากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะในการแข่งขันกีฬาสาธารณสุขสามัคคีหรือบัวผุดเกมค่ะวันนี้นะคะโครงการมหกรรมหุ่นสวยเอวบางสร้างได้ด้วยฮูลาฮูปของกรมอนามัยก็ได้มาโชว์ในงานนี้ด้วยค่ะคุณผู้ชมแต่บรรยากาศจะเป็นอย่างไรอดใจรอสักครู่นะคะคุณผู้ชมแต่ตอนนี้นะคะจอยจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับพี่ๆเขาก่อนดีกว่าค่ะตามจะมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้เจ้าก็ได้ยืนอยู่กับแชมป์ฮูลาฮูปของประเทศไทยนะคะซึ่งเป็นตัวแทนของจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ชื่ออะไรคะ
ปราณีทรงศิริค่ะ
อ๋อแล้วพี่ได้รับประโยชน์อะไรจากการเล่นฮูลาฮูปบ้างคะ
สุขสุขภาพดีแข็งแรงไม่เป็นความดันเบาหวานไม่อ้วนด้วยค่ะ
อ๋อสุดยอดจริงๆเลยค่ะคุณผู้ชม
ขบเคี้ยว และกินผักรสเปรี้ยวหวานมันเค็มถูกปากอร่อยลิ้น
คุณผู้ชมคะตอนนี้จะก็ได้ยืนอยู่กับนักเต้นฮูลาฮูปนะคะเห็นไหมคะว่าทุกเพศทุกวัยให้ความสนใจกับการออกกำลังกายประเภทนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อน้องอะไรคะ
วุ้นเส้นค่ะ
น้องวุ้นเส้นสนุกไหมคะออกกำลังกายด้วยฮูลาฮูป
สนุกค่ะ
และสุขภาพน้องตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
แข็งแรง
แข็งแรงนะคะ
นี่แหละคือภาพความหวัง ของ
ผู้สูงอายุก็ออกกำลังกายด้วยฮูลาฮูปได้ค่ะแต่อย่าหักโหมเกินไปนะคะสวัสดีค่ะคุณลุง
สวัสดีครับผม
อ๋อออกกำลังกายด้วยฮูลาฮูปนี่ผันผือมั่งอะคะ
อ๋อก็ร่างกายสุขภาพแข็งแรงดีครับ
สุดยอดนะ
ครับสุดยอดครับครับ
สุดยอดจริงๆเลยค่ะคุณผู้ชม
ทำให้เป็นจริง ประกาศให้โลกได้ทราบว่ากรมอนามัยส่งเสริม
คุณผู้ชมคะตอนนี้จะก็ได้นั่งอยู่กับพี่ไก่แล้วค่ะซึ่งเป็นแกนนำในการจัดโครงการหุ่นสวยเอวบางสร้างได้ด้วยฮูลาฮูปวันนี้ค่ะเป็นไงบ้างคะพี่ไก่สำหรับฮูลาฮูปจังหวัดสุราษฎร์ธานีวันนี้
เอ่อฮูลาฮูปวันนี้เหรอคะ
ค่ะ
ในภาพที่เห็นน่าจะสุดยอดจริงๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
กว่าจะรวมได้ขนาดนี้นี่โห ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่จริงแล้วมันมันมันจริงๆค่ะนะคะ แต่ว่านั่นแหละค่ะกว่าจะถึงวันนี้นะคะ เราก็มีเครือข่ายของเราอีกมากมายที่มาช่วยกันนะคะ อยากจะขอแนะนำพี่ข้างๆนะคะ คุณพี่สันเพชรเรืองอลามนะคะ อันนี้จากแกนนำอำเภอบ้านตาขุนนะคะ เป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขของเรานะคะ แล้วก็แกนนำที่ที่สำคัญของเรานะคะ อันนี้คือกลุ่มของอสมจากอำเภอกาญจนดิษฐ์รพสตช้างขวานะคะ ค่ะ ต้องขอขอบคุณแกนนำของเราทุกท่านเครือข่ายของเราอะค่ะ ที่ทำให้เกิดวันนี้สุดยอดได้จริงๆค่ะ
สุดยอด
นี่แหละคือภาพความหวัง
คุณผู้ชมคะตอนนี้เจอก็ได้ยืนอยู่กับท่านนายแพทย์ณัฐวุฒิประเสริฐศิริพงศ์ค่ะนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีสวัสดีค่ะท่าน
ครับสวัสดีครับ
เอ่อเกี่ยวกับการส่งเสริมสุขภาพกีฬาฮูลาฮูปท่านมีความคิดเห็นยังไงบ้างคะ
ครับจริงๆแล้วจังหวัดสุราษฎร์ธานีให้ความสำคัญเรื่องการออกกำลังกายมาอย่างต่อเนื่อง ทันทีที่กรมอนามัยเนี่ยมีกิจกรรมเรื่องฮูลาฮูปเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ทำให้เราเนี่ยทำงานง่ายขึ้น
อืม
เพราะว่าฮูลาฮูปเนี่ยเป็นกิจกรรมที่พอเล่นแล้วเนี่ยจะติดใจ
ค่ะ
นะครับนี่จะสำคัญที่สุดแล้วก็ทุกคนจะมีลีลา
ค่ะ
ของตัวเองทำให้เข้ากับบรรยากาศของคนไทย
ค่ะ
ผมคิดว่ากิจกรรมลักษณะอย่างนี้เนี่ย คล้ายๆกับว่ามันเป็นการจูงใจนะครับให้พี่น้องประชาชนหันมาให้ความสำคัญเรื่องออกกำลังกาย วันนี้เป็นเพียงตัวอย่าง
ค่ะ
นะครับว่า จังหวัดสุราษฎร์ธานีเราประสบความสำเร็จเนี่ยเรื่องนี้มาอย่างยาวนาน
ค่ะ
แค่เพียงเราบอกว่าวันนี้เราจะมาโชว์ให้พี่น้องเขาเห็นนะครับว่า ฮูลาฮุกของเราเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
นี่ที่พามาวันนี้เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะมาตอกย้ำให้เห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราดำเนินการเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่องและทุกคนทำแล้วได้รับผลจากการกระทำว่าทำแล้วเนี่ยสุขภาพดีขึ้นผมมั่นใจนะครับว่าชาวสุราษฎร์ธานีจะไปสู่สุขภาพดีแปดสิบปียังแจ๋วดังคำตัวชี้วัดของกระทรวงสาธารณสุขและของกรมอนามัย
อืม
เรารวมมือสร้างเมืองสุขภาพ เพื่อคนไทยอายุยืนถึงแปดสิบแต่มีคุณภาพมีความสุขแข็งแรงทั้งกายและใจทั้งหน้ากันครับขอพวกเรานั้นมาร่วมด้วยช่วยกัน ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน เริ่มแต่เด็ก
สุดยอดจริงๆค่ะคุณผู้ชมกับโครงการหุ่นสวยเอวบางสร้างได้ด้วยฮูลาฮูปณที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีแห่งนี้เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสารคดีพาชมชวนคิดพิชิตฝันสร้างแรงบันดาลใจกับมุมมองใหม่ๆในงานส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อมกรมอนามัยส่งเสริมให้คนไทยสุขภาพดีค่ะ Bird Eye View สัปดาห์นี้ขอลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สุราษฎร์ธานี
เมืองสุขภาพดีแปดสิบปียังแจ๋ว
ทุกที่ ให้สดใส